30 ปีรอเจอ30 ปี
พี่หนูยังเก็บทุกอย่างเลยเดี๋ยวค่อยขอลายเซ็นให้หนู
บินมาจากจีนเพื่อมาดูพี่นุ๊กค่ะ
เดี๋ยวค่อยให้
หน้าเวที โอเคครับ
ขอเสียงเด็กระเบิดดังๆหน่อยแล้ว
ชาตินี้ก็มีสักครั้งหนึ่งขอแค่มันในหัวใจ คนที่เป็นเด็กระเบิด โลกนี้ขอยืนอิงชั่วคราววันนี้โลกเป็นของเราขอแค่เป็นเด็กระเบิด
เสียงอยู่ไหนเสียง
มองไปตรงนู้นก็ป้ายไฟนุ๊ก สุทธิดา
อันนี้ผมต้อง
มองตรงนี้ก็ออย ธนา
ครับโดยเฉพาะ
มองตรงนี้จอนนี่ ไม่ทราบว่ามีแฟนคลับบอยสเก๊าท์หลงเหลือบ้างไหมครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ตา บอยสเก๊าท์อ่ะเขาอยู่ในใจ
เอาเหรอ รักแต่ไม่แสดงออกใช่ป่ะ
รักนะแต่ไม่แสดงออกป้ายไม่มี ต้องปิดไฟมืดๆเท่านั้นจะเห็น
งั้นไหนลองปิดไฟดวงนี้นะร้อนมากเลย แสบตามองไม่เห็นใครเลย
ครับ
ว่าอะไรออยว่าอะไร ดีมากออย
ใครหอบ
แกล้งหอบ
พี่ไม่ได้หอบเลย
แกล้งหอบ
พี่ดูหน้าตาไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะไม่เหนื่อย
คนหอบมาอยู่นี่
พวกเธอต้องช่วยฉันร้องนะ ฉันสารภาพตรงนี้เลย ฉันจำเนื้อไม่ได้ อย่าจับมือฉันแรง เนื้อฉันจะหาย ขอบใจในความหวังดี สิ่งที่เธอมีให้มา ที่คอยดูแลไม่เคยห่างไกล แต่มันยังคงเหมือนเดิม ก็คิดถึงเขาอยู่ ถึงเขาจะจากไป ที่ผ่านมานานนานเท่าไรก็มีแต่เขา ฉันขอเวลาหน่อย แกตายซะเถอะ เพื่อจะลืมเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว คิดถึงเขาอยู่ ถึงเธอจะอยู่ตรงนี้ ขอเวลาหน่อย เพื่อลืมความปวดร้าว อยากบอกเธอให้รอ รอหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก
ได้ไหม
นี่พระเอกมิวสิกเลยนะ รอได้ไหมจำได้ไหม
เฮ้ย
จำได้วันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยอะไรหน่อย นิดนึงพอดีเพิ่งรู้
ครับ
คือลูกชายพี่นุกอ่ะเขาทำซิงเกิล
อ่า
ช่วย search นะคะคำว่า <laughs> อะไรนะคอนแวนใช่ไหมคอนแวนใช่ไหม
เดี๋ยวใครนะ
ลูกลูกลูก ลูกปิโป้ปิโป้เดี๋ยวกูขายของก็ดี
โอเคอย่าลืมลูกคนไหนที่บอกว่าเหมือนออยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่อ๋อ
คนเหมือนออยอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
เหมือนมึงเลยไม่ทำอะไรเลย
ยังไงนะเหมือนมึงเลย
เหมือนเลยเหมือนเพื่อนรักเลย
เป็นยังไงบ้าง
รักสบายนอนเฉยๆ อุ๊ยขอโทษ
เอ๊ะนี่มันเข้าเพลงอื่นดีกว่า
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอนเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันงอน
อ้าวเจ๊มา
เฮ้ยเจ๊
ให้ผมป่ะหรือให้นุ๊ก
ฉันจะบอกอะไรให้นะของฉันน่ะมาเป็นของของแกมาเป็นตังค์
เรา ว่า
อีเจ๊
ว่าอันนี้แพงกว่าตังค์อีก
แกนี่มันลำเอียงจริงๆขอบคุณมากนะคะ เฮ้ยเน่ เพื่อนดี ออย
อ่ะเข้าเพลงเลยดีกว่า
แก ผู้หญิงคนนี้นะ
ครับ
ดูดีๆอกเป็นอก
ทำไมฮะ
เอวเป็นเอว
เดี๋ยวเดี๋ยวนุกก่อนนุกจะพูดอะไรนุกดูสายตาคนรอบข้างด้วย สังเกต FC ผมด้วยเขานั่งนิ่งเลย
เอาอย่างนี้ ฉันเปิดประมูลเลย อีเจ๊แกให้เท่าไหร่ ใครให้มากกว่านี้มั้ง
ขอคืนเอาไปเริ่มใหม่อ่ะเพลงถึงคิวเพลงนี้เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อยากซับน้ำตาแฟนคลับออยจังเลย ขอเสียงแฟนคลับต๊ะบอยสเก๊าท์หนึ่งที หากคำว่ารัก ไม่เจอสิ้นใจ วันเวลา ที่มันหายไป ขอคืนได้ไหม เวลา ได้หรือเปล่ามา โอ้ดังติดด้วยนะครับขอ คืนมา ขอบคุณทุกคนมากครับ ได้หรือเปล่า สวัสดีครับพวกเรา บอยสเก๊าท์ ขอเสียงให้พี่ออยหนึ่งที เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปลดปอกคิดว่ามันจะปอกต้องไฟทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ว่าจะบอกคิดว่ามันจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
ไม่คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ รักสุดขีดสุดชีวิต กูก็เคยจะรู้ว่าเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหม ว่าทุกทีที่เจอหน้ากัน จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหม เกิดยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันเซ็งรู้หรือเปล่า
ข้างล่างเหนื่อยไหมคะ เห็นไหมเขาไม่เหนื่อยกันเหนื่อยไหมคะ
โอ้ย โอ้นี่เขากางร่มแล้วแบงค์พันด้วยเนี่ยแบงค์พันเมื่อวานหรือแบงค์ร้อย
อย่าหอมสิ
อันนี้เจ๊ รู้เปล่า Love me love my dog รักออยและรักหมาของออยด้วย
โหนึกว่าจะโชว์ตัวเอง
อ่า
ขอบคุณครับ
แบงค์พันทั้งร้านนะเจ๊
เฮ้ยเอาออก กลางลูก ไปมันไม่ดี
กูขอฟังจอนนี่พูดบ้างวะ
Can you speak Thai a little bit?
I speak good England.
สีเหลือง
อ่ะร้องเพลงเถอะ Yellow ปลา Fish
มะม่วง
ฮะ
มะม่วงก่อนไม่ใช่เหรอมึง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆน่ารักที่สุดเลยนะ
Thank you. ให้ทายว่าใครต่อ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่จอนนี่พูดแล้ว
อย่าจากฉัน ช่วยกันครับมา ได้โปรดเธอรับฟัง ได้ยินไหมว่าฉันต้องการให้เธอ หลานชาย
เออ
ออกซิงเกิลแล้ว
โอ
ชื่อว่าอะไรนะลูก
้
ชื่ออะไรนะคะ
คอนแวน
โคม่าเอ้ยไม่ใช่คอนแวน
คือเขาออกมานานแล้วแล้วเขาไม่บอกแม่
เหรอ อ๋อเหรอ
เพิ่งมาจับได้วันนี้
โอ้โหปลื้มใจไหมครับ
เข้าไปใน YouTube นะคะปลื้มใจมากค่ะ
ครับ เข้าสิครับเข้าสิครับ
พิมพ์คำว่าคอนแวนภาษาอังกฤษนะคะ
YouTube คอนแวน
แล้วเข้าไปคอมเมนต์หน่อย
เข้าไปคอมเมนต์หน่อยให้กำลังใจน้องหน่อย
ไม่ใช่ค่ะด่ามันค่ะ
อ้าวเหรอ
ด่ามันค่ะ
<laughs> บอกว่า
ช่วยกันลุมสาบหน่อยนะคะว่าทำไม
เป็นเพื่อนแม่
ไม่บอกแม่
ครับทำไมไม่บอกแม่
นะคะ แล้วที่สำคัญรูปหน้าปก มันใช้รูปผู้หญิงอื่นค่ะ
อ่ะ โอ้เหรอ <laughs> ดีนะไม่ใช้รูปแม่
มันน่าจะใช้รูปแม่มัน
เขาน่ารักแล้วเขาไม่ใช้ power ของแม่ รักตะรักบอยสเก๊าท์รักออยรักจอนนี่ ช่วย ติดตาม subscribe ลูกชายน้องนุกด้วยนะครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ต้อง หัวใจ เรียนรู้ทุกอย่างสองเรา มองสายตา พอรู้ใจมีเธอ มีฉัน จากวันนี้ แต่เรายังมี วันทำใจ ไม่ออกได้แค่มองตา เท่านั้น รักที่กัน ความเข้าใจ รู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นไร รู้ไว้ ลงไป จาก
ขอเสียงคนยุค90ดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ เปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจ ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ ไหม
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เธอมาจะสายลงมาก่อน
สายอีกสายอีก
เห็นน้ำตา ทำให้คนไม่เคยรักเธอไม่เคยรู้จัก
ทำเหมือนว่าหลับว่าต่อ ช่วยจะได้ไม่โม้ไม่โม้แต่คิดว่าช่วยจะได้ฉันไม่ลองก็ไม่รู้แต่คิดว่าเชื่อจะได้อยากให้เธอลองเชื่อกันบ้าง อยากเป็นแค่นี้ แค่พอได้กัน แค่เท่าไรยังคงตา
ขยับได้นะขยับได้นะ จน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 เธอทำให้ใจที่ไหนยังที่ไหน ที่คุยให้รู้เธอเป็นอะไรที่อู้เธอทำให้ฉันตะลึงตะลึง เธอทำให้ฉันตะลึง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  เธอทำให้ฉันตะลึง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 
พี่ออยมีของให้
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องหลบ
ลูกเทนนิส
ลูกแบด
ลูกแบดอันนี้
ขนไก่
ชวนไปตีแบดใช่ป่ะ
ให้พี่จอนนี่ด้วยมีของให้
โปสเตอร์ กล่องดูดีกว่าโปสเตอร์อีก
โปสเตอร์มันหายาก
เนี่ยแหละคนจริงใจ
นี่
โปสเตอร์ว่าหายากแล้วมีอะไรหายากโปสเตอร์รู้ป่ะ
อะไร
ซีดีเด็กระเบิดอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่พกมาขิง พกมาขิง
ตีนพี่ตาเต็มหน้าเลย พี่ค่ะ มีของให้
อะไรเอ่ย
ลูกแบด ลูกขนไก่
อย่างนี้หรือเปล่า ต้องแกะให้ดูก่อนนี่
แล้วถ้วยถือก็เอาไปหนีบตรงนั้นไง
ว้าว โอ้โห หล่อเลย ขอบคุณน้องนุ๊กมากนะครับ ขอให้สวยตลอดไปนะ
ถ่ายรูปที่ backdrop เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
พี่ตาค่ะ ลูกเทนนิสค่ะ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
เด็กระเบิดโปสเตอร์
มาเซ็นเลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ตาเซ็นหน่อยจะเอาเก็บไปใส่กรอบ
โอ้โห
เอ้า
แล้วก็เขียนว่ายังรอดอยู่
พี่ดิฟเซ็นชื่อตัวเองเลย
เออใช่เซ็นด้วยดีกว่า พี่ออยเซ็นให้พี่หน่อยเร็ว ขอบคุณครับ
ปืบ ไม่ค่อยเห็น
โอ้ย ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
ป้ายไฟก็มา
โอ้โห
Happy birthday to you. โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปครับ
I love you so much. So cute. So cute. Oh my god. You're so cute.
ลงYouTube ได้ใช่ไหมคะ
Yeah. You're so cute. Oh my god. My favorite. She's my favorite. Since I was 12. Oh my god. Really? Really, I love you. Thank you so much. Thank you.